ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ก็มาพบกันในคลิปที่ สี่ แล้วนะคะ เรื่อง เกี่ยวกับพืชใช่ไหมคะ บทที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ที่มีชื่อบทว่าพืชและประเภทของพืช ทีนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องรากลำต้นใบในคลิปที่สามไปแล้ว คลิปนี้คลิปวิดีโอที่สี่ ก็จะมาเรียนเรื่องดอกบ้าง อ่ะ เรื่องดอกนั่นเอง คำว่า ดอกเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ของพืชเลยนะ ที่ทำหน้าที่ ในการสืบพันธุ์ ดอกมีหน้าที่ในการ สืบพันธุ์ นั่นเอง วันนี้ครูโมจะมา สอนเรื่องดอกว่าดอกเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะคะ การที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องมีดอก แล้วในดอกมีอะไรอ่ะมาดูที่ส่วนประกอบแรก ส่วนประกอบแรกมีชื่อว่า กลีบเลี้ยง อ่ากลีบเลี้ยงก็คือตรงนี้นะคะ กลีบเลี้ยง ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบ ดูประกอบไปด้วย ครูก็จะอธิบาย ไปด้วย กลีบเลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกเลย ก็คือห่อหุ้มกลีบดอกเอาไว้ ยิ่งในตอนที่ดอกมันยังไม่บาน หรือว่ายังเด็กอยู่เนี่ย ก็จะมีกลีบเลี้ยงเนี่ยเป็นตัวห่อหุ้มให้ดอกยังตูมอยู่ แล้วก็ป้องกันอันตรายจากพวก แมลง ที่จะมากัดกินดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งสีมันก็จะมีสีเขียวๆเป็นตัวห่อหุ้ม อ่าแล้วยังไม่พอมี มีอะไรอีก ตรงนี้คือก้านดอก เอาไว้ชูดอกทั้งหมดขึ้นมาอ่ะตรงนี้คือก้านดอก แล้วตรงนี้ล่ะเรียกว่า ฐานของดอกค่ะ ฐานดอกเอาไว้รองดอกไม้เอาไว้ โอเคไหมอ่า ฐานดอกเอาไว้รองดอก ให้ อยู่เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรง ทีนี้ส่วนประกอบถัดมา อ่ะอันนี้ อันนี้ลบออกนิดนึง ส่วนนี้นะคะไม่ใช่กลมๆนะ มันหมายถึงส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าฐานดอก อ่ะส่วนประกอบถัดมานั่นคือส่วนที่มีสีสันสวยงาม อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป ตรงนี้คือกลีบเลี้ยงใช่ไหมส่วนถัดมาเนี่ย นั่นก็คือ กลีบดอกนั่นเอง กลีบดอก กลีบดอกจะเป็นส่วนที่มีสีสันสวยงามอยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้ามา สีสันสวยงามมีเอาไว้เพื่ออะไร เพื่อช่วยในการล่อแมลงให้มาเป็นตัวช่วยในการผสมเกสรให้เราหน่อย แล้วก็ดอกกลีบดอกก็ยังเป็นตัวที่ห่อหุ้มเกสรในขณะที่ดอกยังไม่บาน อ่ะ มีกลีบดอกห่อหุ้มเกสรเอาไว้ แล้วก็มีกลีบเลี้ยงห่อหุ้มกลีบดอกอีกทีหนึ่งในขณะที่ดอกเนี่ยกำลังตุมๆอยู่ยังไม่บาน มีกลีบดอกสวยงามล่อแมลงแล้ว ต่อมาก็จะพูดถึงเกสรเพศผู้กันบ้าง อ่า ส่วนที่เป็นตัวผู้ของดอกนั่นเอง อะไรบ้างที่เป็นส่วนที่เป็นตัวผู้นะคะ เกสรเพศผู้เนี่ยมันก็จะอยู่ถัดจากกลีบดอกเข้ามาด้านในอีก ซึ่งเกสรเพศผู้มีส่วนประกอบอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือตรงนี้ค่ะ เจ้าก้อนสองก้อนนี้นะคะ มีชื่อว่าอับเรณู อับเรณู และส่วนก้านที่เอาไว้ชูอับเรณู นั่นชื่อว่าก้านชูอับเรณู อ่ะ ก้านชูอับเรณูก็จะเป็นก้านยาวๆที่ชูอับเรณูไว้ อับเรณูก็มีลักษณะเป็นไง กระเปาะสองข้าง แล้วก็มันจะมีหน้าที่สร้างละอองเรณู อับเรณูสร้างละอองเรณู ซึ่งละอองเรณูก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง สร้างละอองเรณู ละอองเรณูก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ นั่นคือส่วนสำคัญที่จะทำให้พืชสามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้ ก็ต้องมีตัวผู้ใช่ไหมคะ ต่อมาตัวเมีย ส่วนประกอบของตัวเมียกันบ้าง ตัวเมียเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ในสุดเลยนี่ ทั้งหมดนี้นะคะเนี่ย ทั้งหมดนี้เรียกว่าเกสรเพศเมีย ทั้งหมดนี้เรียกว่าเกสรเพศเมียมีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ อาจจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นปลายสุดนั่นคือยอดค่ะ ทั้งหมดนี้คือเกสรเพศเมีย ตรงนี้เรียกว่ายอดเกสรเพศเมีย อ่ะ อยู่ตรงกลางของดอกเลย อยู่บนสุดเลยยอดเกสรเพศเมีย มีลักษณะเป็นปุ่มๆนะคะ อ่ะ ยอดเกสรเพศเมีย มีลักษณะเป็นปุ่มๆ บนนั้นมียางเหนียวเหนียว มียางเหนียวเหนียวเพื่ออะไร เพื่อเวลาที่ละอองเรณูจากอับเรณูมันปลิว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 ออกมา มันก็จะถูกดักเอาไว้ตรงนี้ เพราะมันมีเมือกเหนียวเหนียวอยู่ ผงผงมามันก็ติดใช่ไหมคะ ละอองเรณูเป็นผงผง มันก็ติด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 อยู่ หรือลมพัดมามันก็มาติดติดติดอยู่ หรือแมลง มาเกาะ ผงที่ติดขาจากแมลงก็สามารถมาติดตรงนี้ได้ เพราะตรงนี้มีน้ำยางเหนียวเหนียวอยู่ ทีนี้ตรงนี้เรียกว่ายอดเป็นส่วนเหนียว ตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่าก้านค่ะ ก้าน เกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย อ่ะ ก้านเกสรเพศเมียก็เอาไว้ชูเกสร ชูยอดเกสรเพศเมียขึ้นมาที่ด้านบน ทีนี้เรามาดูส่วนด้านล่างกันบ้าง อ่ะ มียอดมีก้านแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะ ทั้งหมดนี้เรียกว่ารังไข่ อ่า ก้อนกระเปาะนี้เรียกว่า รังไข่ ซึ่ง มันเป็นส่วนที่อยู่กลางสุดของเกสรเพศเมียเลย ทั้งหมดนี้เรียกเกสรเพศเมียใช่ไหม รังไข่ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลาง มีลักษณะเป็นกระเปาะ แล้วภายในก็มีเม็ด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 อยู่ นั่นคือไข่ หรือเรียกว่าออวุ้นนะคะ ออวุ้น มีไข่ นั่นก็คือออวุ้น อ่า ทั้งก้อน ก้อนใหญ่นี้เรียกว่ารังไข่ มีไข่อยู่ข้างในชื่อว่าออวุ้น ไข่หรือออวุ้นนี้มันก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง อ่ะ เมื่อสักครู่นี้ละอองเรณูคือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ทีนี้ฝั่งนี้ออวุ้นก็คือเซลล์สืบพันธุ์ เพศเมีย เซลล์สืบพันธุ์เพศ เมีย อ่ะ แล้วก็กลับไปดูละอองเรณูก็คือเซลล์สืบพันธุ์ ละอองเรณู อับเรณูสร้างละอองเรณูซึ่งก็คือเซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้ อ่ะ มีเพศผู้มีเพศเมีย ก็จะสามารถ ทำการ สืบพันธุ์ต่อไปได้อ่ะส่วนประกอบของดอกเนี่ย หลักๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วน ได้แก่อะไรบ้าง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เรียกหลักๆนะ มีอยู่สี่ส่วนนั่นคือกลีบเลี้ยง ที่ทำหน้าที่อะไรคะ ห่อหุ้มกลีบดอกตอนที่ดอกยังอ่อน ป้องกันอันตรายจากแมลง กลีบดอกล่อแมลง เพราะมีสีสันสวยงาม ล่อแมลงให้เข้ามาช่วยผสมเกสรให้หน่อย แล้วก็ห่อหุ้มดอกตอนที่ยังไม่บาน ต่อมานั่นคือ เกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้ก็ประกอบไปด้วยอับเรณู ก้านชูอับเรณู ซึ่งอับเรณูมีลักษณะเป็นกระเปาะเอาไว้สร้างละอองเรณู ละอองเรณูก็ คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง ซึ่งเมื่อมีลมพัดเมื่อมีแมลงมาเกาะ มันก็จะเป็นตัวพาละอองเรณูมาติดที่ยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งเกสรเพศเมียมีส่วนประกอบทั้งหมดสี่ส่วนได้แก่ยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ และภายในรังไข่มีไข่ที่มีชื่อว่าออวุล ออวุลนั่นก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง เมื่อมีละอองเรณูมาตกที่ยอด ก็เกิดการงอกหลอดเข้ามา แล้วก็ มา ปฏิสนธิกันที่ออวุลหรือไข่ ส่วนตรงนี้ก็จะพัฒนาไปเป็นผลของพืชต่อไป เออ ก็จะกลายเป็นผลต่อไป สรุปว่าส่วนประกอบ อ่ะ เรามาสรุปกัน เราต้อง มาเขียนสรุปกันว่า ส่วนประกอบที่สำคัญ ส่วนประกอบ ที่ สำคัญ ของดอก มันมีอยู่สี่ส่วนนะคะ ได้แก่หนึ่ง กลีบเลี้ยงอยู่ด้านนอกเอาไว้ห่อหุ้มตอนดอกกำลัง เด็กมีลักษณะเป็นสีเขียว สอง กลีบดอก กลีบดอกมีสีสันสวยงาม เพื่อช่วยล่อแมลงให้เข้ามาช่วยผสมเกสรให้หน่อย และสาม นั่นคือเกสรเพศผู้ ที่จะเข้ามาผสมกับเกสรเพศเมียนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ในดอกไม้บางดอกก็มีส่วนประกอบทั้งสี่ส่วนนี้ครบ บางดอกก็มีส่วนประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วน เราจะมาดูกันว่า มันมีชื่อเรียกประเภทของดอกไม้ที่มีส่วนประกอบทั้งหมดแล้วก็มีไม่ครบอย่างไร อ่ะ ย้อนกลับมาดูที่ภาพนี้ ภาพนี้ เป็นดอกที่ทำไมคะ มีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วน นั่นคือดอกอะไรคะ ดอกชบา ภาพนี้คือดอก ชบา อ่ะ ดอกชบานี่เป็นพืชโมเดลเลยนะ เป็นพืชต้นแบบเลยที่เราเอาไว้เรียนเรื่องส่วนประกอบของดอก เพราะมันมีครบทั้งกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนะคะ อ่ะ ชบามีสี่อย่างนี้เลย ถูกเรียกว่าเป็นดอก ครบส่วน อ่า ทีนี้ ดอกไม้แต่ละชนิดมันมีโครงสร้างที่มันแตกต่างกัน เราจะ มาดูทีละประเภท อ่ะ เขามีชื่อเรียก ดอกที่ไม่เหมือนกัน มาดูแบบแรก ดอกครบส่วน ดอกครบส่วนหมายถึง ดอกที่มันมีทั้งกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย มีทุกอย่างเลยมีสี่ส่วน สี่ส่วนนั่นคือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียได้แก่ดอกกุหลาบต้อยติ่งชบา นี่ไงชบาเมื่อกี้ จากภาพเลยมีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมด สี่ส่วน ต่อมา ถ้าดอกที่มีส่วนประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วน ขาดหายไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าดอกไม่ครบส่วน หมายถึงดอกไม้ที่มีส่วนประกอบไม่ครบ ทั้งสี่ส่วนได้แก่อะไรบ้าง มะละกอ หน้าวัว ฟักทอง นักเรียนลองไปสังเกตดอกไม้เหล่านี้ดูนะคะว่ามีส่วนประกอบเป็นอย่างไรบ้าง ต่อมา หรือเราจะเรียกดอกที่มีทั้งเพศผู้เพศเมียได้ว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศ อ่ะ สมบูรณ์เพศเราสนใจเฉพาะเพศว่ามีทั้งผู้และมีทั้งเมียอยู่ในดอกเดียวกัน อ่ะ อยู่ในดอกเดียวกัน มีทั้งผู้ทั้งเมียได้แก่ดอกอะไรบ้าง ชบาไงเมื่อกี้ที่เราดู มะเขือหรือดอกบัว ก็จะมีส่วนประกอบทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในดอกเดียวกัน อ่า และต่อมา ดอกที่มีผู้กับเมียเพียงอย่างเดียว ก็คือแยกกันอยู่ อ่า ดอกหนึ่งเป็นผู้ดอกหนึ่งเป็นเมีย มันแยกกันอยู่ มันไม่ได้อยู่ในดอกเดียวกัน เขาเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศ อ่า เรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศ ไม่สมบูรณ์เพศยกตัวอย่างเช่น ฟักทอง ตำลึง มะพร้าว ฟักทอง ตำลึง มะพร้าว นะคะ ก็มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็ลองไปทำการสำรวจ อ่า การบ้านของนักเรียนก็คือหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม การบ้านหน้า สี่สิบสอง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ให้นักเรียน เอช ดับเบิลยู Homework การบ้าน เอช ดับเบิลยู Homework การบ้าน ให้นักเรียนไปทำหน้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่ เขาบอกว่าให้เราไปสังเกตดอกไม้บริเวณบ้านก็ได้ โรงเรียนก็ได้ อ่ะ นักเรียนเรียนออนไลน์ก็ลองดูที่บ้าน มีดอกไม้อะไรบ้าง เลือกมาสี่ดอก แล้วลองเช็คซิว่าดอกไม้ที่เราเลือกมา มันมีกลีบเลี้ยงไหม มีกลีบดอกไหม มีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียไหม นะคะ ให้ลองสังเกตดูแล้วบันทึกผลลงไปในแบบฝึกหัด การบ้านวันนี้น่าสนใจมาก ทำการสำรวจนะ จะเป็นนักสำรวจน้อย ไปดูดอกไม้มาสี่ดอก แล้วบอกสิว่ามีส่วนประกอบ ครบสี่อย่างนี้หรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้ส่วนประกอบของดอก ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอจบด้วยภาพนี้นะคะ ก็ไปทำการบ้านมาเนาะ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมาเรียนเรื่องพืชที่ไม่มีดอกแล้วก็พืชดอกบ้างอ่าเรามารู้จักส่วนประกอบของดอกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปรู้จัก พืชชนิดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ